สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมานะครับ อยู่กับเกมตำนานมังกรหยก M นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะจะเป็น อี พี ที่สามนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลุยนะครับผมใน อ่า บทที่ อ่า บทที่ สิบเจ็ด นะครับ ชื่อว่าคัมภีร์นะครับ คัมภีร์ปลอมเก้าอิมนะครับ ตอนจบนะครับผม ซึ่งจะไปลุยกับ อ่าพรรคเม้งก่านะครับผม นี่ บุกดอยเจิดจรัสนะครับ เจอกับพรรคของเตียบอกกี้ครับผม ในเรื่องดาบมังกรหยกนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นนวนิยายของ อ่า มังกรหยกก็จะอยู่ที่ภาคสามนะครับผม นี่จะมีเจอกับหลายคนมากครับ ทั้งพญามังกรเสื้อม่วงนะครับ ค้างคาวปีกเขียวนะครับผม แล้วก็มีอินทรีคิ้วขาวด้วยนี่นะครับ แล้วก็เอี้ยเซียวนะครับ ราชสีห์ขนทองครับ ดูครับ ครบเลยนะ อ่า สี่ผู้คุ้มกฎนะครับผม แล้วก็ทูตซ้ายเอี้ยเซียวของเรานะครับ แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะไปเปิดกาชานะครับ นี่ ผมนะครับผมได้ ได้นะครับ รับสมัครขั้นสูงนะครับ ตั๋วสีเขียวนะครับ ตั๋วหยกนะ ตอนนี้มีอยู่ สามสิบแปด ตั๋วนะครับ เดี๋ยวจะเปิดกันสามรอบนะครับ ก็คือจับสิบครั้งเนี่ย สามรอบนะครับผม ใช่ แล้วผมเนี่ยนะเลือกนะครับผม เนี่ยจอมยุทธปรารถนานะครับ เราสามารถมาเลือกตรงนี้ได้นะครับผม ผมเลือกเป็นขั้นสูงสองตัวนะครับ ก็คือเอาเยี่ยหงนะครับผม แล้วก็ทางเฮงเต็งเอียงนะครับ นี่สองตัวนะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นอ่าระดับตำนานนะครับผม เลือกเป็นเทียนจูใต้สื่อนะครับผม ตัวนี้จะเพิ่มเกราะให้กับทีมนะ ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ เป็นตัวที่เก่งมากๆนะ เดี๋ยวเราจะไปลุยกัน เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมไปส่งตัวส่งทีมตีนี่ก่อน ยุทธภพก่อน มาตีตรงนี้นี่คือเราจะได้เศษชิ้นส่วนนะครับ นำไปนะ นำ นำไปซื้อนะครับในตลาดนะครับผม ซื้อเศษชิ้นส่วนได้เยอะแยะมากมายนี่นะ เนี่ยเราเข้าไปที่ร้านยุทธภพนะครับผม แล้วก็เนี่ยเอาเศษเอาไอตัวที่เราได้มาเนี่ย คะแนนสะสมเนี่ยมาซื้อนะ เนี่ยจะมีทั้งบ๊วยเทียวฮวงนะครับผม ตั้งเอี้ยวฮวงนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ มีเอี้ยเซียวด้วย สามารถมาซื้อตรงนี้ได้นะครับ นี่ ป่ะ เดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันก่อนเลยครับวันนี้ ไปที่โรงเตี๊ยม เดี๋ยวจะไปสุ่มนะครับ รับสมัครทั่วไปก่อน ทำการจับสิบครั้งไปเลยแล้วกัน นี่ ลุยเลยครับ ได้ตัวอะไรมามั่ง เศษชิ้นส่วน โอ้โห ก็จะเป็นแบบจับทั่วไปก็จะได้แบบตัวธรรมดาธรรมดานะครับ ไม่ได้แบบตัวระดับสูงอะไรมันกันมากมาย นะครับผม โอเค แล้วเดี๋ยวก็จับตัวนี้ด้วยไปเลยดีกว่านี่จับห้าครั้ง ขวามือเนี่ยน้ำเต้า อืม ได้จิวเตียง <laughs> โอ้โห เห็นไหม มันก็ได้ตัวที่แบบว่าเนี่ยหลวงจีนถุงผ้านะครับ โอ้โห เอทีซิม เตียงเมี่ยงกุล เห็นไหม จะได้ตัวแบบ ธรรมดา ไม่ได้แบบ เก่งอะไรนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปจับนี่เลย ขั้นสูงกันต่อเลยครับผม จับสิบครั้งนะ เป็นจำนวนสาม สามมันติ อ่า เราจะไปลุยกันสามมันติเลย มันติแรกครับ จะออกเป็นอะไร ไป ลุย ออกมา น้ำเงินอย่างนี้ยังไงครับ สีม่วง โอ้โห เล็กบ่อฮวงครับ เล็กบ่อซวง โอเค ก็ไม่ ไม่ค่อยดีอะ เอาดีๆมา ขอดีๆ สีม่วง โอ้โห เทียเอง เทียเองเหรอ สีม่วง ไม่มีสีทองเลย โอ้โห มันติแรกครับ สีม่วงออกมาสองตัว นะ เดี๋ยวเราไปลุยต่อเลยครับ มันติที่สอง มันติที่สองต้องออกละ ถ้ามันติไม่ที่สองไม่ออก มัน มันติที่สามต้องออก ไป ลุย มา สีทองมาครับ เป็นตัวอะไรครับ ระดับตำนานครับ เม่งเฮกครับ โอ้โห ตัวนี้ดี ไปทำทีมไอ้นี่ได้ครับ ทำทีม อ่า บาดเจ็บภายนอกได้ครับ เม่งเฮก ดีครับ ดี เป็นทีมกระบี่นะครับผม เรามีเตียบอกกี้อยู่แล้วนะ เบ้งเอ็กมาถือว่าใช้ได้ครับ เย่ลู่ฉีไม่เอา สีอะไรเนี่ย สีม่วงมาอีกตัวหนึ่ง เทียเองอีกแล้วเหรอ มาบ่อยมากเลย ตัวนี้เป็น โอ้โห เจงกิสข่าน เจงกิสข่านก็มา อื้อหือ อะไรเนี่ย โอ้โห อีจีเพ้ง โอ้โห ม่วงออกรัวๆ กล้วยพัวลู่ อืม ได้มาเป็นนี่ ระดับตำนานนะครับ เบ้งเอ็ก ก็ถือว่าโอเคนะ เบ้งเอ็ก อ่า มันติสุดท้ายครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยนะครับ ในมันติสุดท้ายนะ ขอตัวแดงมาสักตัวหนึ่งวะ นะ ตัวแดง ไป ลุย ตัวแดงมาเหอะ น้ำเงินออกหน้าๆอย่างนี้ดีครับ ตัวแดงออกแน่เลยหลังๆเนี่ย นี่น้ำเงิน แดงมาแน่ แดง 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 ไม่มีแดงเลย <laughs> น้ำเงินหมดเลยเหรอ โอ้โห สุดยอดจริงๆ อัดคลิปทีไรเป็นอย่างนี้ทุกที <laughs> อัดคลิปทีไรไม่ค่อยจะเปิดได้โอเคสักเท่าไหร่เลยนะ ทุกเกมเลย แต่พอไม่อัดคลิปนี่แบบว่าเปิดได้ดีๆตลอด อืม ก็โอเค อืม ได้เมงเอ็กมาตัวหนึ่ง จากสามสิบหยกเลยเหรอ สามสิบหยกเขียวได้เมงเอ็กมาตัวเดียว อือหือ สุดยอดไปเลยครับพี่ แหลมเลยนะ อื้อหือ จริงๆเลยเชียว เบงเอ็กตัวเดียว ก็โอเค ไปทำทีมกระบี่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลุยนะครับผมนี่ ลุยดันเจียนนะครับ ตอนนี้ตัวของผมนะครับผมนี่ ทีมของผมนี่ ทีมของผมนี่อัพเวลไปก่อน นี่ครับ ทีมของผมนะครับผมมี นี่นะครับ เป็นเตียบอกกี้นะครับผม เตียบอกกี้นะครับ ตอนนี้เป็นสีฟ้านะครับ บวกหนึ่ง แล้วก็เป็นทางจิวจี้เยียกนะครับ เนี่ยเตียบอกกี้นะครับ สีฟ้าบวกหนึ่ง จิวจี้เยียกนะ สีฟ้าบวกหนึ่ง เลเวลสี่สิบนะครับผม แล้วก็เสี่ยวเจียวครับ นี่เพิ่งได้มานะครับผม ตัวนี้ดีมากๆครับ skill จะเป็นสร้าง damage เดี่ยวใส่ศัตรูซึ่งรุนแรงมากนะครับ แล้วก็เพิ่มเกราะให้กับทีมทั้งหมดนะครับ แล้วก็เพิ่ม เอช พี ให้กับทีมทั้งหมดนี่ค่อนข้างเยอะนะครับ จำนวนสามรอบเลยทีเดียว ถือว่าเสี่ยวเจียวนี่สายฟรีควรจะต้องมีนะ แล้วก็มีทรงหนูนะครับ ทรงหนูเล็กงักนะครับผม ตัวนี้โจมตีเป็นศัตรูเป็นหมู่นะครับผม แล้วก็มีโอกาสนะครับ ทำให้ศัตรูติดผูกมัดสองรอบ ถือว่าดีใช้ได้นะครับ แล้วตอนนี้ก็มีนี่ไอ้หลวงจีนนะครับผม หลวงจีนนะครับ ไอ้หยวนเจินนะครับ หรือว่าเส้งคุณนะครับ ก็อัพเป็นทางด้านสีฟ้าบวกหนึ่งนะครับ เลเวลสี่สิบ นะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย นี่ ไปลุยกันเลยดีกว่า ดันเจียนนะครับ ไปที่บทที่ยี่สิบเจ็ด อ่า บุกพักเม้งก่าครับ บุกดอยเจิดจรัสครับ เจอกับหลวงจีนถุงผ้าก่อนเลยแล้วกัน การจัดทีมผมจะเอาจิวเจียกนะครับ อยู่ข้างหน้าผมร่วมกับบอกกี้นะ เป็นตัวแทงทั้งคู่ อ่า คู่รักนะครับในตำนานนี่ แล้วก็เอาจิวจี้เยียกนี่นะครับ อยู่ทางด้านล่างเห็นไหม ผมจะเอาจี้เยียกอยู่ด้านล่างนะ เพราะว่า skill มันเนี่ย ทำการถ้าเกิดฆ่าศัตรูได้เนี่ย เอช พี มันจะเพิ่มเป็น max เอช พี ก็คือกลับมาเต็ม เลือดกลับมาเต็มนะครับ ซึ่งไอตัวข้างล่างเนี่ย เนี่ย เนี่ย ไอตัวเนี้ย ไอตำแหน่งตรงเนี้ยด้านล่างเนี่ย ส่วนใหญ่ศัตรูจะโจมตีมาตรงนี้เยอะนะครับ คนไอตำแหน่งตรงเนี้ยจะรับ จะรับภาระใน ในการรับ damage ค่อนข้างสูงนะ ต้องเป็นตัวที่ถึกพอสมควรนะ ก็เลยเอาจี้เย็กมาอยู่นี้ โอเค ลุยเลย มา มีหัวหน้าสาขาของเม้งก่าครับ มีประมุขเม้งก่าด้วยเหรอ ทำไมประมุขเป็นผู้หญิงวะ นี่ครับกรงเล็บกระดูกขาวของจี้เยียก พลังเคลื่อนย้ายจักรวาล นี่เป็นไง โอ้โห จบแบบง่ายดายมาก สบายสบาย อ่า ต่อไปเจอกับจิวเตียง ลุยเลย จิวเตียง หนึ่งในห้าผู้พเนจรของพรรคเม้งก่า อันนี้เจอผู้อาวุโสครับ ผู้คุ้มกฎ แล้วก็จิวเตียนนะ เป็นหัวหน้าในด่านนี้ เป็นบอส เป็นบอสในด่านนี้ เห็นป่ะ พอจี้เยียกฆ่าได้ปุ๊บเนี่ย เลือดจะกลับมาเต็มนะครับ อ่า ผมเลยเอาจี้เยียกมาอยู่ด้านล่างนี่ไง เป็นตัว เป็นตัวทำ เป็นตัวรับ damage มากที่สุด ค่อนข้างคุ้มอ่ะ ว่าพูดง่ายๆ เจอกับพญามังกรเสื้อม่วงนะครับ ลุยเลย อันนี้เป็นสี่ผู้คุ้มกฎ หนึ่งในสี่ผู้คุ้มกฎของพรรคนะครับ มีพญามังกรเสื้อม่วง มีราชสีห์ขนทองนะครับ อินทรีคิ้วขาว แล้วก็ค้างคาวปีกเขียว นี่ กรงเล็บกระดูกขาวเก้าอิม หายไปเลยหนึ่งตัว โอ้โหแรงรุนแรง ตะข่ายจับปลา ห้าพันกว่า นี่ครับ ฝ่ามือร้อยบุปผาครับ โอ้โห ฮิวคืนมาเกือบเกือบแปดพันครับ แปดพันต่อตัวนะ หนึ่งคนน่ะ แปดพันน่ะ โอ้โห เสี่ยวเจียว ฮิวแบบ ฮิวเยอะมาก อ่า เจอค้างคาวปีกเขียวครับ สี่ผู้คุ้มกฎ มีหัวหน้าสาขามาอีกแล้ว ตีบวกสองมาด้วย แต่ว่าประมุขเรามาเองอ่ะ ขอโทษที เตียบอกกี้มาเองอ่ะ เข้าใจไหม ก็ต้องหลีกอ่ะ นี่ประมุขมาเอง ขอขึ้นดอยหน่อยได้ไหม เตียบอกกี้บอก โอ้โห โจมตีเดี่ยวแรงมากครับ เสี่ยวเจียว แล้วก็ฮิวให้กับเพื่อนนี่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ อืม คุณเธอนี่เก่งมาก สายฟรีควรปั้นยาวๆเลยนะครับ เสี่ยวเจียวนะ ปั้นยาวได้เลย มีกิจกรรมนะครับ รับอีเวนต์นะครับ ทางเศษเสี่ยวเจียวนะ เอาไปอัพดาวให้กับทางคุณเธอได้ด้วย นี่ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ กิจกรรมก็จะ โอ้โห ดูครับ หายากครับ อินทรีคิ้วขาวครับ โจมตีกลุ่ม แล้วก็ทำให้มึนงงนะครับผม ก็มาสิครับ เป็นตาของเตียบอกกี้นะ ตาแท้ๆเลย เป็นแม่ของเตีย เป็นแม่ของทางฮึงสู้สู้ นะครับ แม่ของเตียบอกกี้ คุณตา ขอ เตียบอกกี้บอกขอปีนเกลียว อือหือ ขอผ่านด่านไปหน่อยแล้วคุณตานะ อื้อหือ ดูครับเส้นคุณโจมตีเดี่ยวรุนแรงมาก ผมก็เอามาลงทีมเป็นแบบว่าช่วงต้นแค่นั้นแหละ ระยะยาวคงไม่ปั้นนะ เส้นคุณน่ะ ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นน่ะนะ โจมตีเดี่ยวรุนแรงแต่มันไม่ได้บัฟทีมอะไรมากมาย อันนี้เจอกับพวกผู้อาวุโสครับ ปลาซิวปลาสร้อย ดูฮะ เห็นไหมใยแมงมุมเห็นไหม ไอไอตัวไอตรงด้านหน้าเนี่ย โดน โดนใยแมงมุมของทาง กงซุนเล็กงักของเรานะ อือหือ มันจะมาล้วงหลัง จะมาล้วงหลัง โอ้หลบหลีกสองตัว โอ้โห ฝ่ามือร้อยบุปผา ดัชนีเทวะครับ นี่ รุนแรงอยู่แล้ว โจมตีเดี่ยวของ หลวงจีนของเรานะ ฟานเหยาครับ นี่ ฟานเหยาก็คือวงเอี้ยวแหละ ทูตขวานะ ทูตขวา ทูตขวาของพรรคเม้งก่า มากับพวกหัวหน้าพรรคครับ แล้วก็ มีประมุขด้วยเหรอ ประมุขก็อยู่กับฝั่งเรานี่แหละ สีฟ้าบวกหนึ่งมาด้วย โอ้โห ดู ดูนี่ของจริงอยู่ อยู่ฝั่งนี้ หกพันสี่ครับ โอ้โห แปดพัน ขี้แตก ดัชนีเทวะหายไปเลยครับ โอ้โห สุดยอดไปเลย เปิดโหมดกันด้วยครับ นี่ โอ้โห level up มีการเปิดโหมด เปิด เปิดโหมดสำนัก อืม เขาจะมีสอนนะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาเล่นครับ ไปเคลียร์ด่านให้มันจบๆกัน เยี่ยเซียวครับ เจอกับทูตซ้าย ตะกี้เจอทูตขวาครับ โฮมเอี้ยว นี้เจอกับเยี่ยเซียว ทูตซ้ายของพรรคโชติช่วงเม้งก่า หรือพรรคเจิดจรัส ท่านทูตซ้ายขอผ่านด่านหน่อยละกัน ประมุขมาเองอ่ะ เนี่ย ประมุขนำทัพมาเองเลยนะ มากับสาวๆ ประมุขมาเอง อืม นี่ไงล่ะ โอ้โห เสี่ยวเจียว โจมตีโคตรแรงเลยอ่ะ โจมตีเดี่ยวแรงมาก เพิ่มเกราะให้กับทีม แล้วก็เพิ่ม เอช พี ให้กับทีมค่อนข้างเยอะด้วย เอาละครับ ราชสีห์ขนทอง เจียซุ่น พ่อบุญธรรมอ่ะ มหากาพย์ครับ แทงครับ ควบคุมแนวหน้า มา บอส บอส บอสออกลง อืม ท่านพ่อบุญธรรม <laughs> ประมือกับท่านพ่อบุญธรรมหน่อย เตียบอกกี้บอก พลังเคลื่อนย้ายจักรวาล อื้อหือ เกือบเกือบสามพัน หูแรงเหมือนกันนะ แต่ว่ามีเสี่ยวเจียว อื้อหือ นี่ไงล่ะ อื้อหือ ทีเดียว เรียบร้อย สบายสบายครับ นี่ ต่อไปเป็นบทที่ ยี่สิบแปด นะครับ ชื่อว่าศิลาพันช่างนะครับ ตอนต้น นี่ โอเค เดี๋ยวค่อยมาลุยกันต่อนะครับผม สุดยอดไปเลยว่ะ เยี่ยมเลย แล้วเราก็ได้นะครับ ได้ตัวเทพมานะครับ นี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เบ้เง็กครับผม ระดับตำนานครับ ตัวนี้โหดแน่นอนครับ ปั้นยาวๆได้เลย ทีมกระบี่นะ ทีมกระบี่ ทีมบาดเจ็บภายนอกนี่จัดการได้ครับ นี่ skill ครับ สร้าง damage เห็นไหม พลังภายนอกครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่ศัตรูทั้งหมดด้วยนะ แล้วก็เพิ่ม damage ให้กับตนเอง ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ จนจบการต่อสู้เลย โอ้โห สุดยอดครับ skill ที่สองนี่ก็กระตุ้นการโจมตีอีกนะครับ นี่ รักษาปริมาณเลือด อืม อ๋อ ฮิลด้วยเหรอ ฮิลให้กับทีมทั้งหมดด้วยนะครับ ฮิลเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ ของการโจมตีของเบ้เง็กเนี่ยแหละ ให้กับฝ่ายมิตรทั้งหมดครับ โคตรเก่งเลยว่ะ โอเค ได้ตัวโหดมาหนึ่งตัวก็โอเค สามอันติ นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ในการเปิดกาชารอบหน้าแล้วกันนะครับ โอเค ก็จบกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อี พี ที่สาม นะ ก็เดี๋ยวยังไงนะครับ อี พี หน้ามาลุยกันต่อ แล้วก็เปิดกาชากันด้วยนะครับ ก็ยังไงนะครับผม ใครชอบสำหรับช่องเล็กๆนะครับ อยู่กันแบบครอบครัวแบบเพื่อนก็สามารถกด subscribe ติดตามกันได้ นะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมกันนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ